สายงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับด้านการบินนั้น มีมากมายหลายประเภทงาน นอกเหนือจากงานบนฟ้าที่มีนักบินหรือกัปตัน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่เรียกกันว่าแอร์โฮสเตส สจ๊วต และเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ Air Traffic Control ที่ได้แนะนำและเป็นที่รู้จักกันดีแล้ว ยังมีหน่วยงานต่างๆ ที่อยู่ในภาคพื้นดิน ในอาคารสนามบิน ลานสนามบิน ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การเดินทางทางอากาศเป็นไปอย่างเรียบร้อย ปลอดภัย และสามารถสร้างความพึงพอใจให้กับผู้โดยสารทุกคนที่มาใช้บริการ Air Ground ซึ่งที่จริงแล้วคำคำนี้ไม่ใช่ชื่อเรียกอย่างเป็นทางการเท่าไหร่ เรียกว่าเป็นแค่คำติดปากที่เราคุ้นเคยกันเท่านั้น ถ้าจะให้ถูกต้องเราควรเรียกคนที่ทำงานตำแหน่งนี้ว่า Ground Hostess Ground Staff Guest Service ซึ่งหมายถึงพนักงานภาคพื้นประจำสนามบิน หรือพนักงานต้อนรับภาคพื้นดินนั่นเอง และในแต่ละสายการบินก็อาจจะมีชื่อเรียกตำแหน่งนี้ที่หลากหลายแตกต่างกันไป เช่น Passenger Service Officer Customer Service Officer Check-in Staff Ground Officer Flight Attendant Ground Traffic Officer เป็นต้น หน้าที่หลักๆ ของพนักงานบริการภาคพื้นดิน Ground Service Officer คือให้บริการผู้โดยสารภาคพื้นดิน อำนวยความสะดวก ให้ความดูแลเอาใจใส่ ตั้งแต่ขั้นตอนการเช็คอิน การตรวจรับบัตรโดยสาร Boarding Pass และสัมภาระ ไปจนถึงการนำส่งผู้โดยสารขึ้นเครื่องได้ตรงตามเที่ยวบิน ถูกจุดหมายปลายทาง รวมไปถึงการรับ ส่งเครื่องบิน การเดินเอกสารด้านการบินเป็นต้น โดยตระหนักถึงความปลอดภัยในทุกกระบวนการ สำหรับในกรณีฉุกเฉิน พนักงานบริการภาคพื้นดิน ต้องสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ เช่น กรณีที่เกิดเหตุการณ์เที่ยวบินไม่ปกติ ล่าช้า ต้องมีการต่อ เปลี่ยนเครื่องไปยังอีกปลายทางหนึ่ง ต้องประสานงานกับผู้โดยสารในเที่ยวบินนั้น และตม.กรณีเที่ยวบินระหว่างประเทศ หรือสถานการณ์ฉุกเฉินอื่นๆ เพื่อช่วยเหลือผู้โดยสารให้ได้ถูกต้องรวดเร็ว และป้องกันการเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ทั้งกระเป๋าสัมภาระล่าช้าหรือสูญหาย ต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เช่น แผนกติดตามสัมภาระหรือ Lost and Found หรือกับสถานีต้นทางที่ผู้โดยสารเดินทางมาเป็นต้น